นี้นะครับทบทวนสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่งงว่าเอ้ยตีไม่ว่างงานมากเหรอมาขายของคนอื่นไม่ขายของตัวเองก็ไม่ว่างมากหรอกครับเพราะมีธุรกิจทำเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับมีธุรกิจทำเป็นของตัวเองเหมือนกันเนาะแต่การที่ตีมาช่วยขายให้เพื่อนๆขายได้นะครับก็จะเป็นความสุขที่ยิ่งกว่าเม็ดเงินนะครับมีความสุขนะครับมากกว่าเงินตราอีกนะครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆขอเพิ่มเติมนิดนึงปรับพื้นฐานสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับไลน์นี้นะครับวัตถุประสงค์นะครับไลน์นี้วัตถุประสงค์ก็คือจะมาช่วยขายของให้กับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆได้ขายกันก่อนนะครับโดย2ขยักในที่นี้ก็คืออะไรรู้ไหมคือตีจะให้เพื่อนๆในไลฟ์ขายได้ก่อนนะครับพอเพื่อนๆในไลฟ์ขายได้จนเพียงพอใจแล้วตีค่อยเอาของป้าแดงที่มาฝากทั้งกล่องเนี้ยป้าแดงมาฝากไว้ทั้งกล่องแบบนี้เลยป้าแดงตีเดาว่าป้าแดงฝากมาประมาณ200ใบนะครับของป้าแดงจะถูกสุดในไลฟ์นะครับของป้าแดงเนี่ยจะถูกสุดในไลฟ์เพราะป้าแดงบอกว่าต่อเท่าไหร่ก็ขาย ป้าแดงบอกว่าป้าแดงว่าต่อเท่าไหร่ป้าแดงก็ขายให้นะครับขอให้อย่าต่อ9บาทนะครับถ้า9บาทป้าแดงไม่ขายให้นะครับนี่เป็นแบงค์ใหม่ไม่ผ่านใช้เนาะของป้าแดงแต่ตอนนี้ขออนุญาตนะครับบริการให้กับเพื่อนๆทั้งประเทศกันก่อนนะครับให้เพื่อนๆได้ขายกันให้หนำใจกันก่อนนะครับให้เพื่อนๆได้ขายให้หนำใจกันก่อนนะครับมาครับตอนนี้ขออนุญาตซาวเสียงกันแล้วนะครับตีขออนุญาตนะครับซาวเสียงกันแล้วนะครับว่า เพื่อนๆนะครับมีคนละนะครับมีคนละกี่ใบ ซาวเสียงกันก่อนเริ่มประมูลนะครับซาวเสียงกันก่อนเริ่มประมูลนะครับว่าเพื่อนๆมีกันอย่างละกี่ใบนะครับคุณ KW บอกว่ามีแต่ไม่บอกจำนวนมานะครับคุณ KW บอกว่ามีเนาะแต่ไม่ได้บอกจำนวนมานะครับตอนนี้ขออนุญาตนะครับคุณบัว หลีนะครับคุณบัวหลีบอกว่าคุณบัวหลีมี7ใบนะครับ คุณ KW บอกมี10ใบเยี่ยมเลยครับพอมีปริมาณเนี่ยมันก็จะเข้าแก๊ปเข้าห่างกันเลยก็คือดีมากๆนะครับในไลฟ์เรามีเพื่อนๆมีของเพียง2ท่านเท่านั้นนะครับในไลฟ์เราเนาะมีเพื่อนๆนะครับมีของนะครับเพียง2ท่านเท่านั้นนะครับ มากันเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับในไลฟ์เรานะครับก็คือเดี๋ยวขอทบทวนสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่รอบสุดท้ายแล้วเนาะรอบสุดท้ายที่จะบอกเพื่อนๆแล้วนะครับว่ารอบนี้ตีไม่ได้มาขายของตัวเองขอย้ำ confirm เลยนะครับรอบนี้นะครับตีไม่ได้มาขายของตัวเองนะครับแต่มาช่วยขายของเพื่อนๆทางไลฟ์นะครับมาช่วยขายของเพื่อนๆทางไลฟ์นะครับให้เพื่อนๆนะครับขายได้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆขายได้ก่อนเนาะพอเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับพอเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับตีถึงจะหยิบของป้าแดงมาขายด้วยนะครับความสำเร็จมันต้องเกิดมา2ขยักขยักที่1ก็ทำให้เพื่อนๆในไลฟ์เนี่ยขายได้ก่อนนะครับขยักที่2นะครับป้าแดงก็บอกว่าของป้าแดงเนี่ยมีประมาณเนาะของป้าแดงมีประมาณเนาะ200ใบนะครับขายเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ป้าแดงขายหมดเพราะฉะนั้นคนในไลฟ์ให้อดใจรอตอนท้ายคลิปเพราะท้ายคลิปแบบเพื่อนๆจะต่อเท่าไหร่ป้าแดงขายหมดเลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะต่อเท่าไหร่นะป้าแดงขายให้นะครับขออย่ามาต่อ9บาทเพราะเป็นของใหม่ไม่ผ่านใช้นะของใหม่ไม่ผ่านใช้ป้าแดงบอกว่าขายให้คนละ1ใบมีทั้งหมด200ใบป้าแดงมีทั้งหมด200ใบนะครับขายให้คนละ1ใบเท่าไหร่ป้าแดงก็ขายนะครับเท่าไหร่ป้าแดงก็ขายขอแค่เรื่องเดียวคืออย่ามาต่อ9บาทนะครับไม่สุภาพอย่างรุนแรงเนาะเพราะฉะนั้นตีจะทำให้เพื่อนๆในไลฟ์ขายได้ก่อนเพราะฉะนั้นขออนุญาตเริ่มเปิดการประมูลนะครับณบัดนี้นะครับขอบพระคุณมากครับมากันเลยครับสำหรับเพื่อนๆตอนนี้ขออนุญาตเริ่มซาวเสียงกันแล้วนะครับว่า เพื่อนๆมีคนละกี่ใบครับขออนุญาตอ่านอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะครับมีคนละกี่ใบขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆครับขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับมีกันคนละกี่ใบครับขอทราบจำนวนกันเลยนะครับเพื่อนๆที่พร้อมขายนะครับเอางี้ก่อนพร้อมขายพิมพ์ว่าพร้อมขายครับพร้อมขายให้พิมพ์ว่าพร้อมขายครับพร้อมขายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บริการลูกค้าหน่อย พร้อมขายให้พิมพ์ว่าพร้อมขายนะครับเดี๋ยวจะนับจำนวนแล้วครับตอนนี้นะครับขออนุญาตนับจำนวนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พร้อมขายนะครับเราจะได้รู้ว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับเราจะได้รู้ว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อมพร้อมขายคนที่1นะครับพร้อมขายพี่พีพัฒน์พี่พัฒน์นะครับพร้อมขายคนที่2นะครับพี่พัฒน์พร้อมขายคนที่1นะครับ แล้วก็คุณต้นนะครับคุณต้นพร้อมขายนะครับคนที่2นะครับทุก เพื่อนๆที่กดติดตามเพื่อนๆที่เข้ามาพิมพ์เนาะเพื่อนๆที่พิมพ์มาเดี๋ยวตีจะกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆที่พิมพ์มาตีจะกดติดตามปักหมุดนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ พี่พัฒน์นะครับติกดติดตามพี่แล้วเนาะใครพร้อมขายช่วยพิมพ์มาด้วยนะครับขอทราบนะครับคนพร้อมขายนิดนึงนะครับตอนนี้ในไลฟ์เรานะครับมีคนพร้อมขายอยู่ประมาณ3คนนะครับถ้าที่ตีอ่านก้มอ่านคอมเมนต์เนาะมีใครพร้อมขายอีกไหมครับ มีใครพร้อมขายไหมครับ2คนเองเหรอครับทั้งไลฟ์มีคนพร้อมขายแค่2คนเองเหรอ มีใครพร้อมขายไหมคุณอดุลพร้อมขายไหมครับคุณณัฐพลพร้อมขายไหมหรือถ้าเกิดเพื่อนๆที่รออยู่เป็นฝ่ายซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆที่รออยู่เป็นฝ่ายซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ มากันเลยครับ
ได้หรือยังอะลูกค้า
น้องลูกค้าทำอยู่เด็กๆหยิบของให้อยู่ อ่า สามอย่าง ได้ครับได้ครับ
กาแฟจะกินกาแฟ
อ๋อได้เหรอเดี๋ยวใจสั่นไหม
กินนิดเดียวช็อตเล็ก
อ๋อที่
ต้องไปรื้อ
อ๋อต้องไปรื้ออ๋อ โอเคนะครับ มากันเลยครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับมีใครพร้อมขายกี่คนนะครับเพิ่ง2คนนะครับเพิ่งพร้อมขายกันแค่2คนนะครับมีใครพร้อมขายอีกไหมครับพร้อมขายมีไหมครับพร้อมขายคนที่3มาแล้วครับคุณ user 336นะครับคุณ user 336นะครับพร้อมขายมาแล้วนะครับพร้อมขายคนที่4มาแล้วนะครับ พร้อมขายคนที่5มาแล้วนะครับ พร้อมขายคนที่6มาแล้วนะครับพร้อมขายนะครับคนที่7มาแล้วนะครับพร้อมขายนะครับคนที่8นะครับมาแล้วนะครับพร้อมขายนะครับคนที่9มาแล้วนะครับพร้อมขายนะครับคนที่10นะครับมาแล้วนะครับขอย้ำนะครับว่ารอบนี้ติจะทำให้เพื่อนๆขายได้ก่อนนะครับรอบนี้เนาะติจะทำให้เพื่อนๆนะครับขายได้ก่อนนะครับพอเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับเดี๋ยวเอาของป้าแดงมาประมูลกันด้วยนะครับเราจะเริ่มกันรอบเร็วเลยนะครับขอราคาที่1มาเลยครับเพื่อนๆจะเปิดแพงเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับเพราะสุดท้ายเขาก็จะไม่ซื้ออยู่ดีนะครับเขาจะซื้อเฉพาะราคาที่ถูกเท่านั้นนะครับ มากันเลยครับเพื่อนๆเปิดเล่นๆกันก่อนก็ได้นะครับเปิดเล่นๆใบละ1ล้านก็ได้แล้วเดี๋ยวก็มีคนมาดั้มเหลือใบละ 1,000 2,000 เองนะครับเพื่อนๆจะเปิดใบละเท่าไหร่ไม่ว่ากันเลยนะครับเปิดกันเล่นๆว่า1ล้าน2ล้าน3ล้านก็ได้นะครับแต่สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีคนมาตัดราคาเพื่อนๆเหลือใบละประมาณ 1,000 2,000 3,000 นะครับ คุณกัญญาอย่าพึ่งนะครับใจเย็นๆราคานั้นเป็นราคาที่ถูกต้องนะครับราคาที่ถูกต้องอย่าเพิ่งขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าขึ้นมาถูกต้องเนี่ยคนโลภเขาจะทำใจไม่ได้นะครับคนโลภเขาจะทำใจกันไม่ได้นะครับ ของคุณกัญญาคือราคาที่ถูกต้องนะครับของคุณกัญญาเป็นราคาที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าคุณกัญญาอย่าเพิ่งเปิดเผยราคาที่ถูกต้องมาก่อนนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวคนที่เขาโลภเขาจะรับกันไม่ได้นะครับมาครับเพื่อนๆตอนนี้อยากให้เพื่อนๆเปิดราคามานะครับแต่ถ้าคุณกัญญาเปิดราคานี้ออกมานะครับจากคนที่อยู่กันนี้เป็นพันคนก็จะเหลือ100คนทันที <laughs> โอเคนะครับสำหรับตอนนี้เพื่อนๆพร้อมขายแล้วนะครับแต่ไม่มีใครให้ราคามาเลยนะครับพร้อมขายแล้วนะครับแต่ไม่มีใครให้ราคามาเลยเก็บของเพื่อนๆก่อนเพราะว่าในเมื่อเพื่อนๆไม่ใส่ราคามานะครับเพื่อนๆไม่ใส่ราคามานะครับก็ไม่เกิดการซื้อไม่เกิดการขายนะครับเราขอพลิกฝั่งมาทางฝั่งป้าแดงบ้างนะครับป้าแดงฝากมากล่องนึงป้าแดงฝากมากล่องนึงเนาะ
หรือว่าใส่ถุงไว้ก่อนก็ได้
ฮะ
กินกาแฟ
อ๋อกินกาแฟโอเค
ไม่วันไหนตอนไหนไม่มีการบอกเลิกเลย
เดี๋ยวมานะครับไปบริการพิเศษก่อน โอเคครับโอเค มีเรื่องแล้วละครับตอนนี้ต้องไปบริการนะครับสาวๆก่อนนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการนะครับใบละ100เดียว ใบละ100บาทนะครับพิมพ์รับใต้คลิปแล้วกันนะครับใบละ100บาทนะครับใบละ โอเคงานเข้าครับงานเข้าลูกค้าก็เข้านะครับแฟนก็ดุนะครับโอเคใบละ100เดียวครับใบละ100เดียวนะครับใครสนใจพิมพ์รับใต้คลิปได้เลยครับใบละ100บาทไม่ผ่านใช้ของป้าแดงไม่ใช่ของ